ในวันที่รีบๆ แล้วก็เวลาจำกัด วิธีที่ชอบใช้ในการแก้ปัญหาผมฟูอาจจะไม่ใช่การจับลอนแต่เป็นการใช้หวีไดร์และการใช้ความร้อนกับเส้นผมของเราทุกครั้งต้องมีตัวปกป้องเส้นผม ซึ่ง oil spray เนี่ยสารพัดประโยชน์มาก ลดชี้ฟูก็ได้สามารถปกป้องเส้นผมจากความร้อนก็ได้ แล้วก็จะเติมเซรั่ม oil ตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติในการใช้ปกป้องความร้อนจากเส้นผมเหมือนกัน แล้วก็ใช้หวีไดร์จัดการเลยจ้า ผมเราใช้ประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นผมที่หนามาก และจะบอกว่าตัวหวีไดร์เนี่ยเหมือนออกแบบมาเพื่อคนผมหยิกผมหยักศกโดยเฉพาะเลยอะเพราะว่ามันใช้งานง่ายมาก ตัวเนี้ยเป่าแห้งไดร์ตรงเพิ่ม volume แล้วก็สามารถม้วนลอนคลายๆได้ในแบบขั้นตอนเดียวเลย แต่วันนี้ผมเราจะเป็นผมที่สระตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันเป็นผมแห้งอยู่แล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้ไดร์ตรงแล้วก็ม้วนลอนให้มันมีความเคลิบเคลิบเคลอเคลอนิดนึง และผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณนี้จ้า คือปกติถ้าจับลอนถ้ารอให้ผมแห้งก็ประมาณ 30 นาทีขึ้น แต่วันนี้เรามีความรีบจริงๆ ใช้หวีไดร์ก็ประมาณ 5 ถึงไม่เกิน 10 นาที ก็สามารถออกจากบ้านได้จ้า